ฮัลโหล เสียงทอแหลจัง <laughs> เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่เกมมาเรื่องอะไรกัน สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นแบบ Unless Challenge กันทุกคนซึ่ง Unless Challenge ที่เราจะเล่นกันวันนี้เป็นระดับ Expert นะ Super Expert ไม่ไหวซึ่ง High Score สูงสุดของผมคือ 4 นะอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงถีบกระตุ้น <laughs> อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงถีบกระตุ้นให้ผมก้าวเดินต่อไปด้วยทุกคนโอ้โห27 วิถ้าเกิดว่าด่านไหนเนี่ยทำท่าว่าจะไม่ผ่านเนี่ยผมจะกด skip ทัน เสียหรือเปล่าเสียหรือเปล่า ไอเดียโอ้โหเสียตัวเสียไปตัวหนึ่งเลยอ่ะ ช็อกเลย โอ้ย เรามาเริ่มด่านแรกกันเลยดีกว่า <laughs> ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าผมอ่ะจะต้องรอให้ลูกตุ้มอ่ะมันมาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ ใช่ดิ เชื่อผมทุกคน แสดงว่าเอาไอ้ตัวนี้ไปด้วย เชื่อผม ด้านนู้นด้าน โอ้ย มา โอเค ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ฮัลโหล ชึบมา ประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้ เอาเข้าไป โอเค เครียด เอาจริงดิให้ไปไงเนี่ย โอเคสวย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาอยู่กับด่านเมื่อกี้สำหรับด่านนี้เนี่ยมีคนผ่านไปแล้ว1คนนะ ซึ่งคนที่2แน่นอนว่าคือผมอย่างแน่นอน ขอเคลียร์ด่านนี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับไปเล่นแบบ Elite Challenge กันต่อทุกคนโอเคสวย มา โอเคสวย รอ เสร็จแล้วก็วิ่งไปแล้วก็กระโดด โอเคไม่เป็นไร ไงก็ต้องโดน เอ้า เป็นตัวเรืองแสงแล้วก็จริงแต่ว่าวิ่งไม่ผ่าน โอ้จะต้องอ่ะให้เป็นมาริโอทีมนี้หรือเปล่า แล้วก็แบบวิ่งไปดึงพาวอะไรประมาณนี้คิดว่างั้นนะ หรือว่าจะเอาไอ้ตัวเขียวไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเอาไอ้ตัวเขียวไปมันก็จะไปติดตรงลวดหนามอยู่ดีอะ ยังไงวะทีนี้อ๋อเดี๋ยว ได้หรือเปล่า ไม่ได้ติดคือวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็หมอบแล้วก็กระโดดมันน่าจะพ้นคิดว่าใช่ ใช่สิเชื่อผมสิทุกคนวืบ อ่ะโอ้โห ฉละใช่ใช่ใช่มาได้แล้ว แต่ว่าประเด็นคือจะทำยังไงต่อล่ะทีเนี้ย หยิบได้นี่เรามันเกิดมาพร้อมกับความเป็นอัจฉริยะหรือยังไงวะเนี่ย นี่ไงเรา วิ่งไปแล้วก็หมอบปึ๊บ โอ้ยเส้นชัยเถอะ โอ้โหแค่นี้เอง กลับไปเล่น Endless Challenge กันต่อทุกคนโอ้โห เอาจริงดิด่าน Expert ด่านแรก เล่นกูซะแล้วนะ โห โอ้โหโอ้ ไม่จะไม่ยอมตายง่ายๆ อ่ะ เหรียญเหรอหมุนนิดนึง สวย ทุกเหรียญมี ทุกเหรียญมีความสำคัญเว้ย เพราะว่า เล่นแบบ Endless Challenge เนี่ยมันสามารถแบบ เก็บอัพได้ใจเย็น อัพมีความสำคัญ หมุนตัวทางไหนทางไหน วิ่งไปปุ๊บ หมุนตัวหมุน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 เฮ้ยมันจะต้องหมุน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 ไปเรื่อยๆปึ๊บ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  ได้อัพมา2ตัวอ้าวจบเลยเหรออ่ะอย่าง หมุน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 มัน นี่ต้องกดถี่ขนาดไหนเนี่ย ไม่ได้9ตัว โอ้ยโอ้ย ไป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 ใจเย็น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 เย็นย้ายเย็นเย็น เย็นไว้เย็นไว้อ่ะตามเหรียญค่อยๆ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 ตามเหรียญไปไป โอ้ยเมื่อยมือเว้ยไปเจอกันข้างนอกสำหรับด่านนี้มี clear rate อยู่ที่ 5% นะโอเค ไปค่อยๆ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 ค่อยๆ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 ฮบ let's go ไป ค่อยๆไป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 หมุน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 ตรงนี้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 ใจเย็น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 นั่นแหละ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 เอาแล้วนี่กูหมุนรออะไรวะเนี่ยเอาลงไป อุ้ยจบไหมอะไม่จบอีกเหรอ อ้าว โอเค พอมาเล่นข้างนอกแล้วมันไม่กดดันไงคือความกดดันระหว่างเล่นเกมเนี่ยมันมีผลเยอะนะเว้ยจากที่จะทำได้กลายเป็นทำไม่ได้อะนี่ Endless Challenge ยังไม่พ้นด่านที่1เลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะโอ้โห ขึ้นเนี่ยเหรอ What เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ฮะ ฮัลโหล ปึ๊บเอ้ยระเบิด นะมันจะไประเบิดที่ไหนอ๋อระเบิดด้านล่างเว้ย ใช่ละใช่ละใช่ละตุ้ม จะต้องใช้ไฟเนี่ย Free the fire ชื่อด่านประมาณว่าแบบทำให้ไฟเป็นอิสระอะไรประมาณเนี้ย งั้นแสดงว่าเนี่ยแหละเคาะตรงเนี้ยถูกแล้วจะต้องปลดปล่อยพันธนาการที่กักขังไฟนี้ไว้ เสร็จแล้วผมจะต้องขึ้นไปเคาะด้านบนเดี๋ยว มาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เคาะสวย ยังไงต่อ ไฟเด้งกลับนี่ฮะ จะต้องขึ้นด้านบนเหรอฮะวิ่งเหรอ โอ้จะต้องแบบรอให้มันแบบมุดสุดหรือเปล่า อันนี้ยังไม่สุดไงโอเคเข้าใจละเดี๋ยวรอมันมุดสุดก่อนมา ประมาณนี้ แล้วอันนี้ก็จะต้องรอมันมุดสุดอีก ฟึบ ยุบดิ แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ยบ้าตายไป7ตัวแล้วนะ ไป เฮ้ย โอเค ตรงนี้รอ เฮ้ยจ้า โอ้ยแล้วไงต่อล่ะเนี่ยหมุนตัวหรือเปล่า เอ้าเวรกรรมอ๋อจะต้องลงไปหม่งจากด้านล่าง จะกระโดดหลบก่อนนิดหนึ่งวืบปึ้งอ้าย โอเคสวย เคาะเลย พาวอยู่ด้านบนมาดิมาดิมาดิสวย มาตรงนี้เหลือ2ตัว จะผ่านได้หรือเปล่าค่อยๆมา นี่ไง อ๋อไฟกำลังจะมาละโอเค ชนะเลยหรือเปล่า ขอชนะเลยได้ไหม <laughs> เรียบร้อยได้มาแล้ว1แต้ม <laughs> แม่งเอ้ย ฮะ โอเค จะต้องใช้ปืนเวรกรรมแล้ว ทำไงวะ อันนี้หมุนโอเคทำเป็นละปะ เอ๊บนะค่อยๆไป ขอชนะเลยได้ไหม งั้นจะต้องวิ่งไปก่อนแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บประมาณนี้รอทุกคน รอ มาแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วประมาณนี้เว้ย ระเบิดช่างแม่งมันปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ เฮ้ยจะล่วงหรือเปล่า ล่วง เฮ้ย ขอสวย ไปไปไปโอเคโอเค โอ้ จ้า แต้มที่2 แต้มไหลแล้ววะขอแต้มที่3ต่อเลยด่านนี้คือด่านปราสาทระเบิดนั่นเอง ฆ่าเลยได้ไหม เดี๋ยวนะถ้าผมฆ่าเลยอะ ไป อับไม่ตายด้วยวะ ต้องรอ ตึ๊บ ยิงไป โอเครอดไป1ตัวไม่เป็นไรตรงนี้ก็มาเคาะตรงนี้แล้วลงตรงนี้ เข้าท่อ เหมือนว่าจะไปอย่างนี้ได้นะ ใช่ใช่ใช่ สรุปว่าวันนี้ทำไปได้2แต้มนั่นเองโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม